ตัวโน้ตชูสูงอย่างนี้ดูไม้อันนี้เป็นหลัก
ครับผม
ถ้าชูสูงร้องสูงชูกลางร้องกลางชูต่ำร้องต่ำ
อ่า อ่าฮะครับ
ยังไม่พอ
ยังไงฮะ
ถ้าสั่นอย่างนี้อะอะอะลูกคอ
อะอะอะลูกคอ
ต่อจากอะอะถ้าหมุนอย่างนี้วะวะ ดึงกลับมานี่อืดอืด ถ้าหมุนลง จังแวงจังแวงขึ้นบนนี่ทุบอกทุบอกไปข้างหน้านี่แป๊วข้างหลังโบ๊ะ แปดอย่างในเพลงเดียวกัน ถ้าใครมีความสามารถเข้ามาทดสอบได้เลย
ครับ
ทดสอบ
ทดสอบดู
เพลงที่จะร้อง
เทียนเหมมี่
เพลงทางจีน
ทางจีน
โอเค
เทียงมี มี เทียงมีจังเทียงมีมี เทียงมีเสียงเจ้าชีชังเทียงมี จูเชเกาเทียงมีมี เฮียอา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 อืดอืดอืดวะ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 อืดอืดแวงแวงแวงทุบอกทุบอกแววแววโบ
ประเทศอังกฤษใช่ครับ
เชิญครับ
เพลงที่จะร้อง
You let me go down now.
โอ้ยเพลงฝรั่ง
Any song, any song, kiss me now. You know now me right.
ดูไม้ด้วยดิว่าจะสูงจะกลางจะต่ำ
คุณต้องฟังเพลงของผมด้วยสิครับเออ มันมีจังหวะของมันอยู่ครับคุณ
เจอตลกดื้อแล้ว ร้องไปแล้วคุณก็ชูไป
No now you know right.
เดี๋ยวก็จะไปเอง
It's no me right now. คือแววคือแบบงือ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 ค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 ือแวว
ตกใจ
ตกใจเลย
ใจนะประเทศไทยครับท่านครับ
ขอบพระคุณครับ
คุณทำไมต้องแบกถอดเสื้อครับ
อะไรฮะ
สุภาพเป็นตัวแทนจำหน่ายผ้าเบรก
ไม่ได้ไม่ได้ฮะ
ทำไมฮะ
ตอนเด็กๆขนาดบุหรี่เหล้าผมยังไม่ติดเลยโตมากระดุมผมก็ไม่ติดฮะ เชียบเชียบ
ชูสูง
ชูสูงร้องสูง
ชูกลาง
ร้องกลาง
ชูต่ำ
ร้องต่ำ
สั่นอย่างนี้
เป็นไข้ สั่นอะไรล่ะ
ก็ต้องไปก็ต้องไปฉีดยาเนาะ
อ่าครับผมอ๋อสั่นอย่างนี้ลูกคอ
อะอะลูกคอ
อะอะอะลูกคอ
เอ๊ะมามามาไม่ประธาน
ได้ครับเริ่มร้อนแล้วครับ
ตา
ตาฮะ
เอ้ยอย่าไปห้ามเผื่อเขากินได้
ห้ามซะหน่อยเถอะ
จะไปห้ามเผื่อเขากินทั้งนั้นรูปร่างเขาเหมือนมึงไหมล่ะ
ครับผม
ดนตรี
สายลมโบกริ้วโบกริ้วอะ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 วะอืดวะอูอืดจะไว้จะไว้ทุกวกวกวะวะวะ โอ้นี่ผมเก่งไม่รู้ตัวเลยนะเนี่ย
ลูกค้าทำหมดแล้วท่านโชว์ให้ลูกค้าดู
ให้บอลนี่ประธานนะ
ประธานครับโชว์นะครับผมจะร้องเพลงอะไร
ยิ้มแป้น
ยิ้มแป้นดนตรีมา เฮ้ เมื่อไหร่จะร้อง เมื่อไหร่จะร้องทำไมไม่ร้องอ่ะ
เมื่อกี้ที่บอกเพลงอะไร
ยิ้มแป้น
อ้าวแล้วนี่กูร้องไห้ยังไง นี่ยิ้มจนเหงือกจะแห้งอยู่แล้วไอ้บ้า
ขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านนะฮะที่รักและเมตตาพวกเราทีมงานสุเทพสีใสนะครับผม แล้วเจอกันพี่เทพลาแขกนิดนึง ลาแขก
สวัสดีครับไปเลยเฮ้ย
เฮ้ย